ผมว่าใครหลายๆคนนั้นรู้จักช่างแอร์ตำนาน ในวันนี้ผมจะมาสานฝันให้กับเด็กน้อยที่อยากจะเป็นช่างแอร์ตำนานกับเกม
A Technician's Nightmare.
ฝันร้ายของผมไม่เล็กนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย ดึกดื่น Gaming นี้เราทั้งสองคนจะต้องรับบทบาทเป็นช่างไม่เล็กนะครับ ทั้งสองคนซึ่งจะนำอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปในบ้าน เพื่อที่จะไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่เราได้ถูกรับมอบหมายให้ มีตั้งแต่ซ่อมแอร์ในตำนาน เปิดตู้ จับหนู บางทีเราก็เจอกับผู้ที่อยู่อาศัยมาก่อนมาคุมงานเราอย่างนี้ไง เรามาเข้าสู่ในเรื่องของตัวเกมกันดีกว่า ในเกมนี้เราจะได้รับมอบหมายเป็นช่างแอร์ในตำนานไปซ่อมแอร์สี่ตัวในบ้าน โดยที่เจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านเขาเขียนโน้ตไว้อย่างเงี้ย ในตอนนี้เราก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์มุ่งตรงไปยังเข้าไปในถึงบ้าน แล้วก็เราก็มุ่งตรงไปยังห้องที่ลึกที่สุดของบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะซ่อมให้เสร็จไวที่สุด แล้วก็วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปยังห้องของพ่อของแม่เปิดไฟเตรียมเรียบร้อยแล้วก็เตรียมซ่อมแอร์ในตำนานผมไม่เล็กนะครับไประหว่างซ่อมคนเห็นนั่นไหมเปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละ โอ้ย อะไร คนซ่อมนี่ก็มาก่อกวนจังเลย ซ่อมแอร์ให้นะเนี่ย อย่ามากวนกันดี คนกำลังซ่อมแอร์ให้อยู่เนี่ย โอ้ย พอเราซ่อมเสร็จ ก็ยกบันไดไปไปหาห้องลูกของเขาต่อเพื่อที่จะไปซ่อมแอร์ให้เสร็จลุล่วงลูกเขาจะได้มีแอร์เย็นๆฉ่ำๆในการนั่งเล่นนอนเล่นตีลังกาเล่นกัน เราเข้ามาในห้องลูกแล้วก็พบกับโน้ตบางอย่างที่มันถูกเขียนไว้ว่า ฉันอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวนี้มานานแล้ว ฉันไปเจอในร้านหนึ่งมา แต่ทว่ามันเป็นตุ๊กตามือสอง แล้วก็ไม่สนใจดิ แค่เขียนบทเฉยๆแหละ แล้วก็ตั้งใจซ่อมแอร์อยากให้ลูกเขามีแอร์เย็นไง ได้เล่นกับตุ๊กตาหมีมือสอง โอ้โห ดีใจ ทันใดนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นพวกผม ถูกวาร์ปมายังห้องใต้หลังคาของบ้านหลังนี้ ผมจะต้องหาวิธีกลับไปยังห้องเดิมเพื่อไปทำภารกิจของผมให้ได้ แต่ในระหว่างทางนั้นผมกลับพบ เจอวิญญาณตัวนั้น วิญญาณตุ๊กตา มือสองที่ลูกอยากได้ ตามือสองที่ลูกอยากใส่ ตุ๊กตาคิมิซึนหนีได้ ในตอนนี้เราจะต้องวิ่งตามหาตุ๊กตาเพื่อเอามาให้มันเพื่อที่จะให้มันไม่เกี้ยวกาดแล้วก็ไม่บีบคอเราเนี่ย ถ้าเรามันบีบคอเรา เราสามารถสลัดตูดได้โดยการกด เอ ดี ไป เอ ดี ไปเรื่อยๆ มันจะทำการผลักผีตัวนั้นออก ผลักได้ไงวะ เป็นผีนะเนี่ย โดนผลักได้ไงเนี่ย โอ้ ไม่สมเหตุสมผล และผมก็ไปที่กาลาด ไปเปิดคัทเอาท์ขึ้นเพื่อทำให้ไฟที่บ้านติด และหลังจากนั้นผมก็ได้พบโน้ตบางอย่าง เป็นจดหมายของผู้รอดชีวิตที่บอกไว้ว่าทุกคนโดนผู้หญิงคนนั้นกัด และทุกคนในบ้านนั้นกลายเป็นหนู เขาพยายามบอกเรื่องนี้กับทุกๆคนแล้ว แต่ทุกคนกลับไม่มีใครเชื่อฟังเขาเลย เขากลับเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว เพราะว่าวิญญาณตัวนั้นต้องการเพียงตุ๊กตามือสองสุดรักของวิญญาณตัวนั้น เพียงแค่นั้นเขาจึงอาละวาดจึงสาปให้ทุกคนกลายเป็นหนู มีเพียงเขาคนเดียวที่รอด เอ้างั้นแสดงว่าเจ้าของบ้านนั้นกลายเป็นหนูมาแล้วดิ อู้มันตัวกูนี่ จากนั้นเราก็ไปเจอโน้ตบางอย่างที่เขียนมีเนื้อความว่าผีตัวนั้นแพ้แฟลช แล้วก็ถ้าหากเจออะไรแปลกๆให้คุณคลาน แต่ห้ามขยับเขยื้อน เพราะว่า สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถมองคุณได้ มันจะจดจำเสียงที่คุณ กระทำไม่ว่าอะไรก็ตาม ก็หยิบกล้องขึ้นมาเลย กลัวที่ไหนอ่ะ แล้วก็มุ่งตรงไปซ่อมเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเลยเนี่ย เครื่องแอร์ตัวนี้เนี่ย อยู่ในห้องครัว ไปซ่อมมาก็ซ่อมพลาดอาชีพหายแล้ว ต้องไปซ่อมไฟอีก โอ้ย ไปตามหาอยู่ไหนเนี่ย หาหลอดไฟ หาไม่เจอ เอ้ย เจอแล้วนี่หลอดไฟไปซ่อมเลย เรายังต้องซ่อมไฟให้เขา แถมยังต้องซ่อมแฟซ่อมแอร์อีก โอ้ย เงินก็ไม่ได้ ผีก็เจอ เจ้าของบ้านก็กลายเป็นหนู เจออะไรกันนักกันหนา โอ้ เมื่อไหร่จะจบสักทีเนี่ย ซ่อมก็ยากก็เย็นเนี่ย quick time ก็มาบ่อยๆอีก หลังจากนั้นเราก็หอบบันไดไป จะไปซ่อมอันสุดท้ายก็เจอ โอ้ มาอีกแล้ว โอ้ มึงพากูวาบอีกแล้วเหรอ ฮะ ต้อง โอ้ ต้องย่องอีกแล้วเนี่ย ไปไหนก็ไม่ได้ ไฟก็เสีย แอร์ก็เสีย เราก็ต้องซ่อม ผีก็ต้องเจอ ตุ๊กตาก็ต้องหา ชีวิตคนเรานี่มันรันทดเหลือเกินเนี่ย คานมาอีกแล้ว โอ้ย ให้ซ่อมให้เสร็จเถอะ จะได้อยู่แอร์เย็นๆ อย่ามาบีบคงบีบคอกันเลย โอ้ย พอเหอะ พี่พอเหอะ นะ เลือดกำดงกำเดานี่ไหลหมดแล้วเนี่ย เราก็หาตุ๊กตาไป เออ อยากได้ไม่ไปหาเองก็ไม่ให้เราหาอีกแล้ว อะไรอีก โอ้ พอเหอะ พอ จะซ่อมให้แอร์อยู่เย็นๆน่ะ ขอเออเนี่ย ตุ๊กตาเอาไป มา เออ มา มาเอา อยู่ไหนอ่ะ อ่ะ ทีคราวนี้ก็ เออเหรอ เอ้า เอ้า อะไร มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ ซ่อมต่อมั่งดีกว่า เราก็ซ่อมเครื่องสุดท้ายต่อ เตรียมตัวอยากกลับบ้านแล้ว ไม่ได้กลัวนะ เอือมละอาเนี่ย เฮ้ย มาก็บ่อย quick time ก็บ่อย ไฟก็แตก จะเอาอะไรกันนักกันหนา คนให้อยู่ฟรี ไม่ใช่คนไปขโมยตุ๊กตาด้วยซ้ำอ่ะ ต้องมารับลำลำบากเนี่ย ซ่อมไฟแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้นี่อะไรกันเนี่ย ฮะ จะใช้ช่างซ่อมแอร์มาซ่อมไฟอย่างเดียวเลยเหรอ อีกแหละ อะไร มามองอะไร ฮะ เออ รำคาญแล้วเนี่ย ขอซ่อมเสร็จสักทีเถอะ จะได้กลับบ้าน ขอเหอะ ไม่ไม่รบกวนแล้ว จะอยู่ตุ๊กตาอยู่อะไรก็อยู่ไปเหอะ ในที่สุดก็เสร็จสักที อ้าว อยากให้เล่นด้วยเหรอ โอ้ย เล่นอีกแล้ว จับอีกแล้ว ไปไป เดี๋ยวไปหาให้มา ตุ๊กตาเนี่ยมา อยู่ไหน เออ ไหนตุ๊กตา ไม่เจออีกแล้ว วิ่ง วิ่งไป วิ่งไป โอ้ ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ โอ้ ผีเหงา เอ้า ให้เราหาแล้วทำไมมาบีบคอเราล่ะ เอารอดไหมเนี่ย โอ้ เกือบ เกือบแตก ไงล่ะ ให้หาตุ๊กตาไม่ใช่เหรอ นี่ไง เจอแล้วมา มา มานี่มา เอาตุ๊กตามา มา อยู่นี่ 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 มึงไปดมเถาวัลย์ทำไม เออ นี่แหละ เอาไปสักที เอาไปสักที เออ นี่แหละ เอาหน้าจุ่มเลย เออ เนี่ยเลือดกำเดาไหลมาแล้วเนี่ย กินผักบ้างนะเราอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ไปดมตำลึง อ๋อ โอเค โอเค และผมกับเพื่อนรัฐทุยนั้นก็พากันจับหนู คือภารกิจสุดท้ายก็มีโอ มา มาส่งเหรอ ผมก็จับหนูจับไป ไล่จับหนูให้หมดแต่ภารกิจเนี่ยเจ้าของวงเจ้าของบ้านเนี่ยจับให้หมดเนี่ย เออ เนี่ยกลายเป็นหนูใช่ไหม เออ ให้ซ่อมงานก็หนัก โอ้ หัวหน้าเจ้าของบ้านนู่นนี่นั่น ล่ารำคาญจับลงกล่องไปเลย ไฟก็ดับอีก เอาอีกแล้ว อ่ะ แล้วเราก็ขึ้นรถ แม่งเอ้ย กุญแจหาย กุญแจหาย ต้องเข้าบ้านอีกแล้ว ฮะ ไม่พ้นกันใช่ไหมเนี่ย ไม่ให้กลับง่ายๆเลย ได้ หาก็หากุญแจ เอ้ย ถังขยะก็ไม่มี ที่ไหนอีกอะ ห้องน้ำ เอ้า ไปลืมไว้ห้องน้ำ ยังไม่ได้เข้านะห้องน้ำอันเนี้ย เข้าไปไว้ตอนไหนวะ กลับแล้ว เออ เพื่อนรัฐทุยอะ ช่างเถอะ เอ้ย มีตุ๊กตาให้เห็นตอนกลับ แล้วเราก็รอดชีวิตจากบ้านหลังนี้ และหลังจากนั้นผมก็พากันกลับบ้าน แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น รถเสีย สตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไดเกียวไงล่ะ อ้าว ทำไงอ่ะ เราก็ต้องหยิบกล้องถ่ายรูป ไปหาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านแถวนี้ ไป แล้วเราก็เจอโน้ต เอ้า แล้วใครเขียนโน้ตอ่ะ เอ้า เราเองเขียนโน้ต เขียนไว้ทำไม เราก็รู้ว่ารถเสีย เราจะเขียนไว้ทำไม เราก็เดินไปหาคนเลยดิ งง เอาเวลาที่มาเขียนโน้ตไปหาคนดีกว่า หลังจากนั้นผมก็พาหมู่เดินตามทางของถนนไปเรื่อยๆ ในทางระหว่างทางนั้นมีแต่ป่า มีแต่เขา เราก็พยายามหาขอความช่วยเหลือจากละแวกแถวนั้นหมู่บ้าน หมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่ง เราไปเจอกับป้ายวิลคัม แล้วก็เดินตรงไป แล้วก็ผ่านในฟาร์มของใครสักคนหนึ่ง แล้วก็กำลังวิ่ง วิ่งด้วยอย่างมีความหวัง และเราก็ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่ง เราก็พากันมุ่งตรงไปเข้าไปในบ้าน แต่กลับไม่พบใครในบ้าน เรากลับพยายามค้นหาทุกซอกทุกมุม คนในหมู่บ้านนี้หายไปไหนกัน เราจึงต้องพยายามหาโทรศัพท์เพื่อที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือ เราต้องไปค้นหาบ้านหลังใหม่ เผื่อว่าบ้านหลังนั้นจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ แต่ว่าทันใดนั้น เราก็พบกับเพื่อนที่เราสนิทอีกแล้ว ไม่ได้เอาตุ๊กตามา ทำไมต้องตามมาด้วย เรา เรามาซ่อมแอร์ เราทำทุกอย่างมันเป็นบุญ ทำไมเธอต้องมาทำกรรมใส่กับเราด้วย เราบทสอบเลยนะ เข้าใจบอ เออ หลังจากนั้นผมก็มุ่งตรงจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวไปหาบ้านถัดไป โดยเพื่อนผมแล้วก็ อืม ชื่ออะไรเดีย จำเป็น ผี ผีอีแพลวแล้วกัน เออ ผีอีแพลวก็ตามหาตุ๊กตาอยู่นั่นแหละ เราก็มาเจอบ้านหลังนี้ ในบ้านหลังนี้เราก็พยายามค้นหาทุกซอกทุกมุมว่ามีโทรศัพท์บ้างไหม แล้วเราก็เจอกับโทรศัพท์ไร้สาย โอ้ ดีนี่โทรศัพท์ไร้สาย เราจะรอดแล้ว แต่ว่าโทรศัพท์นั้นมันไม่มีถ่าน เราต้องหาถ่านอีกแล้ว หาถ่านอีกแล้ว เราก็ไปแงะถ่านจากนาฬิกาออกมาหนึ่งอัน แล้วเราต้องหาถ่านอีกหนึ่งอัน แต่เราไม่รู้ว่าถ่านอีกหนึ่งอันมันอยู่ไหน เราก็ต้องไปหาบ้านหลังอื่นต่ออีกแล้ว วิ่งเยอะนะภาคเนี้ย เออ story รอบเนี้ยวิ่งเยอะ แล้วก็ไปเจอกับทางแยกทางหนึ่ง แล้วก็วิ่งตรงไปเจอบ้านหลังนี้ ก็เปิดเข้าไปค้นหาทุกซอกทุกมุมอย่างกระโจน ไม่ใช่ช่างแอร์แล้ว แล้วก็ไปเจอกับถ่านไฟฉายตากบ พอเราเจอถ่านไฟฉายตากบเราก็จ้ำอ้าวกลับไปบ้านหลังเดิม ในระหว่างทางนั้น การที่เราจะวิ่งจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวไปยังบ้านหลังเดิมนั้น มันก็ย่อมมีอุปสรรคมากมาย มียังรั้วกั้นและมีประตูที่ปิด เราก็นำถ่านนั้นไปใส่ที่โทรศัพท์ และทำการโทรเรียก ในระหว่างนั้นเราต้องเอาชีวิตรอด สองร้อย วินาที ในการหนีผีแพ้มาอีกแล้ว ถ่ายแชะเลย เป็นไงล่ะ แพ้ชัตเตอร์ เรา เราก็ต้องอีกแล้วมาอย่างกับ เฮ้ย อีกแล้ว จิ้งจกปะเนี่ย ผีจิ้งจกบ่ ฮะ ผีตุ๊กตา ผีจิ้งจกเนี่ยวิ่งคาอย่างเงี้ย จำอ้าวอีกแล้ว อะ ตามไม่เลิกไม่ลา โอ้ บาปกรรม บาปกรรม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะเนี่ย อยู่ในผีเกมเนี้ยเนี่ย อย่าให้เห็นอีกนะ แล้วก็ทำการวิ่งจนมาถึงรถเรา เพื่อที่เราจะได้หนีได้อย่างรวดเร็ว เราก็มองซ้ายมองขวา ผีวิ่งมาอีกแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายผีมันก็อยู่ไหนอะ เอ้า ผีบั๊ก ผีอีแพลวบั๊ก วาย ขึ้นกล่องไม่ได้ ผีขึ้นกล่องไม่ได้ วาย พอเวลามันหมดลง เราต้องไปหาตำรวจอีก ทำไมไม่ให้ตำรวจขี่รถมา ชิบหายแล้วก็ต้องวิ่งดิ วิ่งหารถตำรวจ วิ่งหนีผีอีแพลว แล้วก็วิ่งหาถ่าน โอ้ นี่เป็นช่างแอร์จริงไหมเนี่ย ทำไมต้องประสบปัญหาพบเจออะไรอย่างนี้ นี่ไงเจอตำรวจแล้ว วิ่งไปเลย เรา เราต้องวิ่ง เราอยากรอด ไม่อยากกลับบ้าน รำคาญ ผีมันมาชอบมาบีบคอ แล้วเราก็ทำการหนีขึ้นรถ เป็นอันจบ chapter ที่สอง ท้ายคลิปของเกมช่างแอร์ตำนานกันดีกว่า จริงๆแล้วเกมนี้แบบโอ้ ตอนแรกเล่นอ่ะ โอ้ กลัว กลัวจัดเลยเนี่ย มืดตึ๊บเลยอ่ะ กลัวผีจัดเลยอ่ะ แต่พอเล่นไปสักพักแล้วมันไม่รู้สึกกลัว มันรำคาญผีอ่ะ มาอะไรบ่อยๆทีๆอ่ะ เออ แต่ความสนุกมัน มันสนุกตรงนี้นะ ตรงที่เราได้จัดการเรื่องของว่าความคิดเราอ่ะ เราควรทำอะไรก่อน เราควรไปซ่อมห้องไหนก่อน เหมือนอย่างที่เห็นในคลิปเนี้ย เออ ผมเน้น เน้นซ่อมแบบห้องที่มันเรียกว่า ไกลที่สุด ห้องที่มันอยู่ลึกที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยมาซ่อม ห้องที่มันอยู่ใกล้ที่สุด เกมนี้ไม่มีแบบแผนที่คุณจะต้องมานั่งคิดว่า คุณควรทำ A B C และ D คุณสามารถซ่อมตรงไหนก่อนก็ได้ แล้วแต่คุณ หากคุณมีเพื่อนพี่น้องหรือใครอยากมาเป็นช่างแอร์ตำนานคุณสามารถพากันมาซื้อเกมนี้และเล่นได้เพียงราคา สี่สิบ กว่าบาทเอง คุณสามารถมาเล่นแล้วคุณจะได้รับอรรถรสของการซ่อมแอร์และผีอีแพลที่มันมามาแอร์เฮ่เราบ่อยๆอ่ะสำหรับวันนี้ดึกดื่นไปแล้วนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย